ในค่ำคืนที่ดวงจันทร์ส่องแสงระยิบระยับ ท่ามกลางทะเลทรายกว้างใหญ่ของดินแดนอาหรับโบราณ เสียงลมพัดพลิ้วผ่านดงต้นปาล์มและผืนทรายที่ทอดยาวราวกับไม่มีที่สิ้นสุด บรรยากาศเต็มไปด้วยความลึกลับและความงดงามของวัฒนธรรมที่เต็มไปด้วยเรื่องเล่าอันน่าหลงใหล ในเมืองเล็กๆ แห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยสีสันของตลาด กลิ่นหอมของเครื่องเทศและขนมหวานลอยคลูอยู่ในอากาศ มีชายหนุ่มผู้หนึ่งชื่ออาลาดิน เขาเป็นเด็กหนุ่มที่มีใจซื่อสัตย์และความตั้งใจแน่วแน่ แม้ชีวิตจะไม่ได้หรูหรา แต่ใจของเขากลับเปล่งประกายด้วยความจริงใจและความกล้าหาญ อาลาดินสวมเสื้อผ้าแบบชาวอาหรับพื้นเมืองที่เรียบง่าย แต่ในสายตาของคนในเมือง ทุกคนเห็นถึงความอบอุ่นและความมั่นคงในตัวเขา บ้านที่เขาอาศัยอยู่เป็นบ้านเล็กๆ กลางชุมชน ที่ทุกคนใส่ใจและให้ความเคารพในความซื่อสัตย์ของเขา แม้ว่าเขาจะเป็นเพียงคนธรรมดา แต่เสียงร่ำลือถึงความดีของเขาส่งผ่านกันไปทั่วเมือง สายลมในตลาดนำพาเสียงหัวเราะและบทสนทนาที่เต็มไปด้วยความหวังและความเชื่อในความยุติธรรม ยามค่ำคืนเมื่อผู้คนเริ่มพักผ่อน อาลาดินมักจะนั่งคิดถึงสิ่งที่ได้รับการสั่งสอนจากบิดา มารดา และบรรพบุรุษที่เน้นย้ำเรื่องความซื่อสัตย์และการยึดมั่นในคุณธรรม ความซื่อสัตย์นั้นเปรียบดั่งแสงสว่างที่จะนำทางเราในความมืดมิด เสียงคำสอนดังแว่วในใจเหมือนเสียงของผู้ใหญ่จากอดีต ความตั้งใจของเขาคือการรักษาคุณค่าที่ได้รับมา และแสดงให้คนในชุมชนเห็นว่า ความยุติธรรมและความจริงใจจะนำพาชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองอย่างแท้จริง ในช่วงเวลานั้น การทดสอบมาถึงอาลาดิน เมื่อเขาได้รับคำท้าจากพ่อมด ผู้โฉดร้าย ผู้หนึ่งที่ต้องการใช้ความสามารถในการหลอกลวงและความโลภเพื่อครอบครองสมบัติและอำนาจในเมือง พ่อมดอาศัยเจตนาร้ายที่จะใช้เวทมนต์ลึกลับกับอาลาดิน เพื่อให้เขาเป็นเครื่องมือในการทำสิ่งไม่สุจริต ทว่าชายหนุ่มยังคงยึดมั่นในความซื่อสัตย์ ภายในใจเขาพรั่งพรูด้วยความเชื่อมั่นที่แฝงไว้ด้วยความเมตตาและความหวังว่าจะสามารถเอาชนะความมืดได้ด้วยธรรมะ ความท้าทายของอาลาดินไม่ได้มาจากพลังเวทมนต์เท่านั้น แต่เป็นความยากลำบากทางใจที่ต้องเลือกเส้นทางระหว่างการหลอกลวงเพื่อประโยชน์ส่วนตัว หรือยืนหยัดในความจริงและคุณธรรม อาลาดินได้พบกับจินจอกกะฉลาดที่เป็นมิตร ซึ่งพูดคำสุภาษิตโบราณจากปากผู้เฒ่าผู้แก่ในท้องถิ่น น้ำใสไม่กลัวไฟกำมะถัน ความซื่อสัตย์เหมือนน้ำใสที่จะช่วยล้างใจให้บริสุทธิ์ นี่คือบทเรียนที่ย้ำเตือนให้เขารักษาทางเดินของตนเอง แม้ในยามมืดมน อยู่มาวันหนึ่ง เมื่อพ่อมดโลภลักพาตัวเจ้าหญิงแห่งราชวงศ์เพื่อบีบบังคับเมือง อาลาดินจึงต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ด้วยการใช้ความซื่อสัตย์และความกล้าหาญ เขาได้เปิดเผยแผนการร้ายต่อชาวเมืองด้วยความสัตย์จริง แม้ว่าจะเสี่ยงต่อชีวิตตัวเอง แต่ความจริงใจของเขาทำให้ประชาชนร่วมกันยืนหยัดต่อต้านพ่อมด และช่วยกันกอบกู้สันติสุขกลับคืนมา ในกรอบของเรื่องราว ภาพวิถีชีวิตชาวอาหรับที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ของท้องทะเล และซุ้มประตูอาหรับที่วิจิตรการตา สร้างบรรยากาศที่เข้มข้นของความเชื่อของชนเผ่า ความรักในครอบครัว และการเคารพต่อความซื่อสัตย์และคุณธรรม สุดท้าย อาลาดินไม่เพียงแต่ได้รับรางวัลจากความดีของเขา แต่ยังได้รับความเคารพนับถืออย่างลึกซึ้งจากทุกคน ทั้งนี้เพราะความซื่อสัตย์ไม่เคยทำให้ใครต้องเสียใจ และจะนำพาไปสู่ความสุขที่ยั่งยืน ชาวเมืองร่วมกันฉลองความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากความจริงใจ ภาพผู้ใหญ่เล่าเรื่องราวความกล้าหาญและความซื่อตรงของอาลาดินแก่เด็กๆ พร้อมหัวเราะและสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความรัก ความสุขนี้เสมือนประกายแสงที่ส่องนำทางชีวิตคนรุ่นหลัง เป็นบทเรียนที่ย้ำเตือนให้ทุกคนเข้าใจว่า ความซื่อสัตย์คือพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าความมั่งคั่งใด ๆ และเป็นสมบัติที่ไม่เคยสูญหายตามกาลเวลา เรื่องราวของอลาดินในวันนี้จึงเป็นมากกว่าแค่ตำนาน มันคือเสียงสะท้อนของความจริงใจและศีลธรรมดั้งเดิมของชาวอาหรับ ที่แม้จะผ่านยุคสมัยเปลี่ยนผัน แต่ความรัก ความซื่อสัตย์และความกล้าหาญนั้นยังคงเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกยุคสมัยสามารถถือเป็นแสงนำทางในการดำเนินชีวิตอย่างแท้จริง